เจ้ากักบังสวัสดีครับวันนี้จะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะครับเรามาเสนอเมนูอาหารหวานกันซึ่งก็คุ้นเคยกันนะครับทุกบ้านเลยก็คือกล้วยบวชชี เวลาเราเลือกกล้วยเนี่ยกล้วยน้ำว้าเนี่ยเราก็จะเลือกแบบห่ามนิดนึงที่เขามีเขียวๆบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหลืองไปเลยเนี่ยมันก็จะเละถ้ากล้วยประมาณนี้ครับเหลืองแต่ว่ายังมีเขียวแซมเนี่ยก็กำลังจะดี มีกะทิวันนี้เราเลือกใช้กะทิขวดนะครับกะทิขวดสำเร็จเลย แล้วก็มีที่ต่างจากสูตรอื่นเนี่ยเรามีนมสด น้ำตาล เกลือ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อยฮะตัวน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะฮะ แล้วก็นมถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่แต่ว่าสูตรนี้จะเป็นสูตรวิธีที่ค่อนข้างที่จะแบบ เนียนนะครับแล้วก็เป็นสูตรที่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยบอกกันเนาะว่ามันใส่นมสดเวลาเขาทำขายแล้วสีสวยๆแต่วันนี้เรามาเปิดเคล็ดลับทุกอย่างเลยครับกล้วยบวชชีถ้าเกิดว่ามันเหลืองไปหมดเนี่ยมันก็จะเละนะครับอันนี้เป็นกล้วยกลางๆที่เหมาะทีนี้เราก็จะปอกเปลือกนะครับ เราจะปอกเปลือกออก เราปอกเปลือกแล้ว จะได้ลักษณะแบบนี้ครับ ทีนี้ถ้ามันมีใยเนี่ยมีใยกล้วยเนี่ยเราก็นำออกแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็จะตัดได้เลยเราก็จะตัดครึ่งนะครับ อันนี้ตัดที่มือนะ จะได้สะดวก นะครับแล้วเราก็จะผ่าสี่ อย่างนี้ฮะ เราก็จะนำกล้วยที่หั่นแล้วนะฮะไปแช่ในน้ำซึ่งตรงนี้เป็นน้ำมะนาวสักซีกหนึ่งบีบลงไปแล้วก็เราก็เติมเกลือนะฮะเราเติมเกลือไปประมาณ1ช้อนชาเสร็จแล้วทีนี้ในกรณีนี้คือกล้วยกำลังกิน กล้วยที่มีเขียวเหลืองนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าวันไหนที่เราได้กล้วยที่ค่อนข้างดิบหรือห่ามมากกว่านี้ครับ อาจจะเขียวมากกว่านี้แต่เรามีความต้องการที่จะต้องรีบนำไป ทำกล้วยบวชชีเราก็จะต้มทั้งลูกอย่างนี้เลยนะฮะเราจะต้มอย่างเงี้ยทั้งลูกเลยแต่อันเนี้ยคือเราเอาไปต้มกับน้ำนะครับประมาณ15นาทีจนกล้วยมันใส ทีนี้อันเนี้ยเราก็ไปต้มทั้งเปลือกถ้าเกิดว่าเป็นกล้วยห่าม เราก็ไปต้มทั้งเปลือกนะครับแล้วก็ค่อยมาปอกเปลือกแล้วค่อยหั่นทีหลังเพราะว่าเวลาต้มทั้งเปลือกเนี่ยเวลาเปลือกเขาโดนน้ำเนี่ยเขาก็จะคายยางออกมาความฝาดมันก็จะลดลงแล้วก็จะทำให้กล้วยที่แข็งๆเนี่ยมันนุ่มขึ้นอ่ะเมื่อเราต้มไปประมาณ15นาทีนะครับเขาก็จะใส กล้วยใสเนี่ยหรือเราบางทีไม่ถึง15นาทีนะฮะเราดูให้เขาใส เนี่ยให้เทียบกัน ไอ้นี่ยังไม่ต้มอันนี้ต้มแล้วนะครับเขาก็จะใสลักษณะแบบนี้แต่ว่าเราสังเกตนะครับว่าที่ตะกอนข้างบนเนี่ยมันจะเป็นพวกยางกล้วยที่ออกมากับน้ำนะถ้าเราไม่ต้มทิ้งเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ใน หม้อกล้วยบวชชีเรามันก็จะทำให้ขุ่นนะครับลักษณะแบบนี้ ทีนี้เราก็จะไปแช่ในน้ำนะครับนอกน้ำเย็น เมื่อเราต้มเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไป น็อกน้ำเย็นก็คือใช้น้ำอุณหภูมิห้องเหมือนล้างตัวกล้วยล้างเสร็จแล้วเราก็สะเด็ดน้ำลักษณะแบบนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปเริ่ม บวชเขาเราใช้กะทิ เดี๋ยวสัดส่วนจะบอกนะสัดส่วนบอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับข้างล่าง น้ำตาล เกลือ ตาลมะพร้าวนิดหน่อยฮะ เดี๋ยวนี้เราก็จะเติมน้ำเปล่าไปตามสัดส่วนนะครับเดี๋ยวสัดส่วนเราจะบอก เราก็ใช้ส่วนผสมทั้งหมดนะครับตั้งไฟแล้วเราก็ค่อยๆ คนนะฮะคือตรงนี้ระวังนิดนึงอย่าให้เขาถ้าเราไม่ต้องการให้กล้วยบวชชีของเราเนี่ย กะทิเขาแตกเป็นเม็ดๆซึ่งมันไม่สวยนะครับเราก็จะหมั่นคน คนไปทางเดียวกันแล้วเราไม่ต้องรอให้เขาเดือดนะฮะ พอเขาร้อนในลักษณะเท่านี้เนี่ย เราก็ค่อยๆเติมกล้วยลงไป ครับเราเติมกล้วยลงไป ทีนี้ เราก็จะปล่อยให้เขาเดือด พอเขาจะเริ่มเดือดเนี่ยเรายังเหลือส่วนผสมสุดท้ายนะฮะของเรา ที่จะเติมลงไปเพื่อให้เขาเนียนนะเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงฮะตอนนี้เราไม่ต้องคนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเละ ตอนนี้เราใส่เข้าไปละเดี๋ยวเรารอเขาเดือดนิดนึงไม่ต้องให้ขึ้นฟองปุดๆนะฮะให้เขาเดือดเริ่มร้อนเท่านั้นเองนะฮะก็ใช้ได้ พอเขาร้อนเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย เราก็จะเติมนมสดลงไปนะครับนมสดนี่ก็จะช่วยเพิ่มความมันแล้วก็ช่วยให้สีเขาสวยด้วยอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับกล้วยบวชชี EP นี้นะครับของพีรดนย์ก้นครัวเราเสนอนิดนึงฮะให้เก็บความรู้ไว้นิดนึงนะครับคำว่าบวช บวชนี่เราใช้ชอช้างนะครับกล้วยบวชชีเนี่ย กล้วยบวชชีเนี่ยใช้ชอช้างอย่างเดียวเพราะว่าอุปมาก็เหมือนว่า เปรียบเทียบกันก็คือ สบงหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะผ้านุ่งของแม่ชีเนี่ยสีขาวเอากล้วยไปใส่สีขาวก็เลยใช้คำว่าบวชชีชอช้างนะครับ ซึ่งส่วนอาหารประเภทอื่นที่เป็นแกงบวชประเภทอื่นฟักทอง หรือว่าจะเป็นมันเป็นเผือกอย่างเงี้ยฮะเราจะใช้บออัวดอบวชเราจะใช้ดอเด็ก อันนั้นน่าจะถูกนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยกล้วยบวชชีเห็นเขียนกันผิดเยอะเหมือนกันบออัวดอบวชกันหมดเลยกล้วยบวชชีต้องใช้ชอช้างนะฮะอันนี้เราก็พอรู้มาเนาะก็เลยอยากจะมาให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ นะครับกล้วยบวชชีชอช้างนะครับกล้วยบวชชีชอช้างส่วนแกงบวชอย่างอื่นเราใช้ดอเด็กนะครับก็จะได้จำถูกๆไปนะทีนี้ภาษาเวียดนามนะครับกล้วยน้ำว้าเนี่ยก็คือ ออกเสียงว่า Chè chuối xiêm Chè chuối xiêm เซียมนี่ก็คือสยามนะครับนั่นเองนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยคนไทยน่าจะไปรบที่ฝั่งเวียดนามแหละแล้วก็ด้วยความที่ไปนานแรมปีเนี่ยก็มีคนเอาหน่อกล้วยไปปลูกด้วยนะครับทีนี้พอหลังจากเสร็จศึกสงครามเนี่ยกลับมากล้วยพวกนั้นเนี่ยก็เลยยังคง งอกงามอยู่ แล้วก็มันก็เป็นกินแล้วมันก็อร่อยนะครับ เขาก็เลยเรียกว่ากล้วยพันธุ์สยามก็คือ Chè chuối xiêm นั่นเองนะครับ อันนี้เพื่อนๆชาวเวียดนามเล่าให้ฟังมาอ่ะโอเคครับสำหรับ EP นี้พีรดนย์ก้นครัวนะครับ ไปกิน กล้วยบวชชีกัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกัน EP หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ พบกันใหม่สวัสดีครับ